แอปแดงไว้นะคะ แต่ของหนูก็คือ ลงแอปแดงก็ลงคอนเทนต์เดิมอะพี่ๆก็ดูไปแล้วอะดิ <laughs> คำถามสุดท้ายไม่ตอนแรกหนูจะกวนตีน ตอนแรกหนูจะเล่นมุกไง ถ้าเล่นมุก ปรากฏว่าโดน shot feel อะ ดูอีกได้ ทำไมรู้หนูวางทิ้งไว้อะ อย่า spoil คลิปได้ค่ะ ทำไมตาแดง ก็บอกว่าโดนต่อยอะทำไมอะ ขอบคุณค่ะพี่วิน ไม่ได้ร้องไห้ทุกคน <laughs> ตลกแหละ นี่ค่ะคุณ เราจะฉลาดขึ้นเพราะพี่วินให้เรากินปลาทุกวัน ดูคลิปทั้งวันขอบคุณค่ะ โอ้โห ตั้งชื่อว่าตั้งชื่อคลิปขนาดนี้ยังถามว่าหนูเชียร์อาร์เซนอลหรือเปล่า เดี๋ยวก็เตะเลยอะ เดี๋ยวนะ จัดของไปเลยกินซ่า ลูกหนูหาย ซ่ามาหามันมีสิ เฮ้ย หรือว่าขังไว้ในห้อง ซ่าครับ มานี่เร็ว มาหามามีไป มานี่ มานี่ ออกมานี่ครับ ออกมานี่ มานี่เร็ว มานี่ มานี่ มาเร็ว มาใส่แพมเพิร์สเร็ว ออกมา เนี่ยมันดื้อ โอ้ยขอบคุณค่ะพี่เบียร์ วันนั้นไปกินไอ้นั่นมาด้วยนะคะ ไก่ทอดยามาจังอร่อยมาก แต่หนูชอบกินอยู่แล้วนะคะ ไปกินมาตั้งแต่ที่ธานิยะ แล้วคือเคยลองไปกินที่ญี่ปุ่นนะก็ไม่อร่อยเท่าที่ไทยนะทุกคน ยามะจัง ไปลองกันซะ ไปกินกับใครครับ เมื่อก่อนกินเองเนี่ยค่ะ แต่ว่าครั้งล่าสุดพี่นิกกี้พาไป <coughs> อร่อยกินพุงอิ่มเลยซ่ามานี่เร็ว มาใส่ มาใส่เสื้อจับออกไหมไป มาเร็ว อะไรเหรอทุกคน <laughs> เขาถามเฉยๆซ่า มาหามามิ มาใส่นี่เร็วๆตั้งไว้ก่อน <laughs> วันนี้ไม่ใส่เสื้อแมนยูหรอ ใส่ชุดนอนแล้วสิอะไรนะ พี่ขอไปดูอะไรนะคะอันได้เลยพี่ธนุ ขอไปดูน้องกินกับพี่นิกกี้คราวหน้าได้ไหมครับ โอ้โห เป็นเกียรติค่ะ มา มากินด้วยกันเลยค่ะ อุ๊ยแต่ว่าเจ้าของร้านเขาจะเบื่อไหม ไม่เบื่อหรอกเพราะอร่อย ซ่ามานี่ มาใส่ นี่อย่าลืมตรวจเบาหวาน ไม่ได้กินของหวานนะคะ แต่ก็กิน นี่อะไรอะ พี่เบียร์ขับรถเก่งมาก ซ่ามานี่ มาเร็วๆเร็วๆทุกคนเหนื่อยนะเนี่ย เลี้ยงหมาเนี่ย มันมีเหนื่อยนะ รู้ไหม แล้วคิดดูซื้อข้าวมาให้เนี่ย ต้องมาเลือก เลือกอาหาร ให้ยี่ห้อที่มันชอบกินอีก แล้วมันก็เสียงรบกวนคืออะไรคะ ซ่ามานี่ เร็วๆ มานี่ มานี่ มาละ มาละ มานี่เร็วๆ มาใส่ จะไปไหม จะไปข้างนอกไหม ไปเที่ยวไหม ไปไหมเที่ยวอ่ะ มานี่ อาหารก็จะหมด แล้วก็ไม่ค่อยจะยอมกิน กินแต่ขนมทั้งวัน กินเกินด้วย หาเงินมาเลี้ยงหมาทั้งชีวิต คิดดูกระเป๋าเดินทางอ่ะ หลายๆหมื่นอ่ะ หนูไม่กล้าซื้อรถเข็นหมาหลายหมื่นหนูซื้อได้ เพราะอะไรเขาบอกหมาเราจะนั่งสบาย แล้วดูมันดื้อ มาเร็วๆ มาหามามิ มานี่ มาละมาละ ต้องทำเสียงไง เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันไม่มา นิกกี้เป็นลุงงั้น พี่เป็นปู่จบเลย <laughs> เออ เป็น เป็นรุ่นเดียวกันกันค่ะ ไม่ พี่ พี่เบียร์เป็นพี่ พี่นิกกี้เป็นลุง เพราะหนูก็เรียกพี่ท็อป เรียกทุกคนพี่ยกเว้นคุณลุง ถ้าไม่เหม็นเหม็นถ้าอือหรือเปล่า ตดใช่ไหมพี่จะตดใช่ไหมเหม็นมากเลย ไม่ช็อตจริงเหรอ <laughs> โอเคลุง ทุกคนไม่ไม่ไม่ได้ช็อตอาจจะเป็นเสียงแพมเพิร์สหมาหนูหรือเปล่าคะ หนูกำลังใส่แพมเพิร์สให้หมาเนี่ย ลองขยับโทรศัพท์หน่อยได้มามา หายแล้วอ๋อเป็นที่ที่วางนี่เอง เอ้ยหรือมันเป็นที่เมาส์ หนูวางพิงไว้กับเมาส์ <coughs> ได้ทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาไลฟ์ใหม่เพราะว่าเดี๋ยวจะขับรถไปบ้าน เพื่อนผู้หญิงหนูที่ร้องเพลงเพราะๆค่ะ แล้วก็ ค่อยไลฟ์เพราะว่าบนรถเดี๋ยวมันบิน จะไปทำงาน ที่นั่นนะคะ แวะมาทักมาบอกว่าเดี๋ยวมานะจ๊ะอย่างเงี้ย โอเค เจอกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย